จะให้หลอกนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในประเด็นเรื่องของปัญหาพรรคเล็กแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลที่มีหลายพรรคอยู่ในเวลานี้เนี่ย
อืมอืม
คำถามเกิดขึ้นจะรอดไหมจะไปรอดไหมเพราะว่า
อืม
ก็มองกันว่าจะต้องมีการต่อรองเพื่อที่จะเรียกร้องขอตำแหน่งขอนู่นขอนี่กันอีกร่ำไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาในการทำหน้าที่ของรัฐบาลให้ไม่ได้ใจจดใจจ่อกับการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงหรือเปล่าเพราะว่าต้องมัวแก้ไขปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลกันเองมากกว่าเนี่ยนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวลองมาพูดคุยสอบถามกันกับท่านอาจารย์พิชัยรัตนดิลก
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
ณ ภูเก็ตซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์พิชัยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชราคุณณัฐวีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะในมุมของอาจารย์อาจารย์คิดว่าการออกมาของพรรคเล็กสิบพรรคการเมืองในเวลานี้เนี่ย เอาเข้าจริงๆมันมีอะไรแอบแฝงอยู่บ้างคะอาจารย์
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับที่ที่พูดไปตะกี้เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
คือเนื่องจากว่าคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นสส เขาก็มีความคาดหวังว่าถ้าร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ยก็คงจะได้รับตำแหน่งอะไรทางการเมืองเนี่ยเป็นการตอบแทน นะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่เป็นสสนะครับ
ค่ะ เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่ามีการตกลงกันล่วงหน้า ก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ว่า ถ้าร่วมรัฐบาลแล้วจะได้รับจัดสรรตำแหน่งอะไรบ้างและมีการปฏิบัติตามคำพูดที่ให้ไว้เนี่ย ถ้าหากว่ามีการให้แล้วก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าที่มาที่มีมีปัญหาใน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจว่า คงจะไม่ได้รับการจัดสรร ตำแหน่ง ที่มีการพูดคุยกันไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยพรรคเหล่านี้เนี่ย ก็เขาก็ย่อมที่จะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจแล้วก็ออกมา แสดง อะไรต่างๆทางการเมืองอย่างที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการแสดงลักษณะแบบนี้เนี่ยถามว่ามันเหมาะไหมกับการเมืองในยุคปัจจุบัน ซึ่งในสายตาของผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็คงไม่เหมาะไม่เหมาะทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าฝ่ายที่เป็นแกนนำพรรครัฐบาลถ้าว่ามีการรับปากเขาแล้วเนี่ยก็ควรจะรักษาคำสัตย์ของตัวเองนะครับในการจัดสรรอะไรก็แล้วแต่นะตำแหน่งแห่งผล
ค่ะ
ที่จะให้เขาไป
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทาง สมมติว่าทางแกนนำพรรครัฐบาลไม่ได้จัดสรรให้แต่ควรหรือไม่ที่พรรคเหล่านี้จะออกมา แสดงอิทธิฤทธิ์จะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ค่ะ
จะแยกออกจากรัฐบาลทั้งนั้นที่ตัวเองก็ ได้ตกลงปรงใจเข้าร่วมรัฐบาลแล้วพอไม่ได้รับการจัดสรรตำแหน่งก็จะแยกตัวออกมา
ค่ะ
การทำแบบนี้เนี่ยมันดูเป็นเด็กๆไปหน่อยนะครับ
อืม
นะก็ดูแล้วก็ขาดความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองไปนิดนึงนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้รับการจัดสรรอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะเข้าควรจะไปพูดคุยกัน ไม่ใช่ออกมาแถลงให้เป็นฝ่ายค้านอิสระซึ่งไอ้การแถลงออกลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็จะสร้างผลกระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลและก็ภาพลักษณ์ของรัฐบาล
ค่ะ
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 ในสายตาของทั้งคนไทยคนต่างประเทศนั่นแหละ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่ก่อให้เกิดผลดีแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการแสดงการออกถึงการขู่ไกลๆว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
ไม่มีการปฏิบัติตามคำสัญญาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งไอ้อย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองมันก็ไปไม่ได้นะฮะถ้าหากว่ามีการต่อรองกันแล้วก็มีการพยายามแสดง
ค่ะ ค่ะ
อิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อืมอาจารย์คะ
ค่ะอ่า
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเสถียรภาพเนี่ย เราเทียบเคียงกันกับการประชุมสสเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาได้ไหมคะ อาจารย์คิดว่ามันเกี่ยวกันไหมกับกรณีที่รัฐบาลแพ้โหวตเรื่องของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะอาจารย์
อ่า
คือต้องไปดูว่ามีใครที่โหวตให้ฝั่งรัฐบาลกับฝั่งฝ่ายค้านบ้างนะครับเพราะว่าคนที่เข้าประชุมวันนั้นเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าคน
ค่ะ
นะขาดไปเกือบร้อยคนนะครับทีนี้คนขาดประชุมเนี่ยก็ก็ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เป็นฝ่ายไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ทางกรมก็คงจะมีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละที่ขาดประชุมนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็น่าจะ มีการประเมินว่า ประเด็น เรื่องลงมติกันมาธิการเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เลยมีการอาจจะไม่ได้มีการควบคุมเสียงอย่างใกล้ชิดอย่างเข้มงวดนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอมีการโหวตลงมติมันก็เป็นไปตามธรรมชาติก็คือคนที่อยู่ในที่ประชุมเท่าไหร่เขาก็โหวตกันเท่านั้นทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลเพราะว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่โหวตให้กับฝ่ายค้านนี่จะเป็นคนของพรรคเล็กพรรคน้อยหรือเปล่านะครับถ้าพิสูจน์ตรงนั้นได้เนี่ยมันก็สะท้อนเหตุการณ์ที่เราคุยกันตะกี้ชัดเจนแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่
ค่ะ
ก็คือว่าคนที่พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่อาจจะติดธุระ หรือว่าพรรคอื่นๆสมาชิกอื่นๆของรัฐบาลก็ไม่ได้เข้าร่วมแล้วก็มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็มันไม่ได้เกิดมาจากปรากฏการณ์นี้เพียงแต่ว่ามันบอกว่า รัฐบาลเนี่ยจะมาต้องมีความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับในการที่จะดูแลสสให้เข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะ
ค่ะ
นะ
ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ที่วันก่อนที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วก็รัฐบาลแพ้โหวตแต่บังเอิญว่าเรื่องของการมาธิการเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากนักที่จะมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบต่อรัฐบาลเพราะมันเป็นประเด็นในสภา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอันนี้แหละมันจะสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงถ้าไม่มีการเตรียมการดูแลเสียงกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะก็ต้องระมัดระวังเพราะยังมีเรื่องของพรบงบประมาณปีหกสามไหนจะต้องมีเรื่องของอนาคตเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยต้องคุมเสียงกันให้ดีตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อ๋อใช่ครับก็คงจะต้องคุมเสียงกันตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละที่ทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยเขาดูมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะในเมื่อว่าเสถียรภาพของรัฐบาลมันมีความสำคัญมากเพราะว่าจะมีอ้างว่าเออเสียงปริ่มน้ำมันก็ต้องดูแลกันให้ดีหน่อยแล้วแบบนี้เนี่ยอาจารย์เงื่อนไขที่บรรดาพรรคเล็กเนี่ยจะนำมาใช้เพื่อหาผลประโยชน์แบบนี้รัฐบาลจะต้องเจอกันไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
เอ่อก็ผมผมคิดว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาคงหาจุดที่สมดุล นะครับเอ่อแล้วก็ถ้าหากว่ามี การเรียกร้องกันเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่วิกฤต บางอย่างทางการเมือง
อืม
ซึ่งไอ้วิกฤตบางอย่างทางการเมืองเนี่ยในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นนะครับ มันปรากฏการณ์แบบเดียวกันเลยสสพรรค ร่วมรัฐบาลเนี่ยก็งอแงอยากจะได้งบประมาณสสแต่รัฐบาลไม่จัดสรรให้แล้วก็ก็ขู่ว่าจะโหวตไม่รับรองอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ และ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยจอมพลถนอมซึ่งเป็นนายกขณะนั้นก็ดำเนินการรัฐประหารเลย นะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลกันไปนะครับช่วยกันประคับประคองกันไปหาอย่าทำอะไรที่ให้มันเกินเลยทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะทำให้ บรรยากาศทางการเมืองในระบอบประธานระบอบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยระบอบรัฐสภาเนี่ยมันก็เดินไปได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าทำอะไรที่มันเกินไปไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับก็จะถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์คะนิดนึงแล้วกันเพราะว่ากรณีของพรรคเล็กเนี่ยนะคะอย่างที่คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์เขาบอกไว้ว่าเขาก็เหมือนกับน้อยใจอ่ะสิ่งที่คุยกันไว้เขาไม่ได้รับการตอบรับแล้วเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆเพราะว่าการให้สัมภาษณ์ที่ยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยก่อนคุณมงคลกิจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็พูดในทำนองที่ยอมรับว่าไปรับปากเขาแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำให้เขาตามที่รับปากแบบนี้มันมันทำให้เราเห็นอะไรบ้างให้เราเห็นว่า พรรคแกนนำไม่มีสัจจะพรรคแกนนำยังคงมีปัญหากันเองอยู่ภายในที่เคลียร์กันได้ไม่ลงตัวด้วยหรือเปล่าคะ
คือผมว่ามัน สะท้อนให้เห็นว่ามันไม่มีคนจัดการ รัฐบาลไม่มีผู้จัดการรัฐบาล
ค่ะ
ที่จะสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเรียบร้อย และก็สามารถที่จะสร้าง เสถียรภาพในการบริหารได้
เขามีแต่ไม่เบ็ดเสร็จไหมอาจารย์คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยอ่ะ
คุณสน คือคือ
อืมอืม
คือมันมีแต่ว่ามัน ไม่ได้ทำงานทางการเมืองหรือว่าอาจจะขาดความเชี่ยวชาญทางการเมืองคือปกติเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยมักจะเป็นเลขาธิการพรรคหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นถ้าในอดีตเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็จะมีเสนา
ใช่
นะ
ค่ะ
แล้วก็พรรคอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีเลขาธิการที่ทำหน้าที่ในการที่จะจัดการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ได้อย่างชัดเจนแต่ว่ากรณีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคุณสนธิรัตน์จะเป็นนักวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความประสบการณ์ทางการเมืองในการเจรจาต่อรองต่างๆทางการเมืองแล้วก็อาจจะไม่มีบารมีในการที่จะพูดคุย
ค่ะ
ในภาพรวมของรัฐบาลได้มากนักนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดปัญหาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ในพรรคพลังประชารัฐเขาก็จะมอบให้เป็นสายๆไปอย่าง
ค่ะ
อืม
กรณีสิบเอ็ดพรรคเนี่ยเขาก็จะให้คุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนดูแล
ค่ะ
แต่คุณธรรมนัสนั้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐในท่ามความความหลากหลายขององค์ประกอบของพรรคนี้ซึ่งมีอยู่ประมาณสิบองค์ประกอบใช่มั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ครับมันก็เลยมีปมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะให้มี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวมันไม่ไม่เกิดขึ้นซ้ำเนี่ยทางพรรคพลังประชารัฐเองก็ควรจะต้องไปจัดตั้งระบบจัดการ ในการประสานทั้งกลุ่มภายในของพรรคของตัวเองและก็ประสานกับกลุ่มภายนอกพรรคอาจจะเป็นทีมคณะทำงานอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจต่างๆ
อ่า
ค่ะ
ทั้งหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ของรัฐบาล
ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเก้าพรรคนะคะยอมที่จะเป็นฝ่ายรัฐบาลต่อไปแต่ว่าอีกหนึ่งพรรคเล็กอย่างพรรคของคุณมงคลกิจประกาศชัดว่าจะเป็นสสฝ่ายประชาชนแล้วก็จะมีการตรวจสอบในสิ่งที่รัฐบาลทำด้วยถ้าทำดีก็จะหนุนถ้าทำไม่ดีนี่ก็จะมีการตรวจสอบอาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณมงคลกิจประกาศเนี่ยมันน่าจะปฏิบัติได้จริงไหมหรือว่ามันจะมีปัญหากับการอยู่ร่วมรัฐบาลไหมแล้วก็อาจจะเป็นมิติใหม่ทางการเมืองหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
คือคือผมเองไม่ค่อยเชื่อคุณมงคลกิจเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แกก็พยายามแสดงบทบาททางการเมืองให้เป็นสื่อให้เป็นข่าว
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาวันสิ่งที่พูดว่าจะเป็นฝ่ายค้านอิสระทำเพื่อประโยชน์ประชาชนอันนี้ต้องฟังหูไว้หู
อ่า
เพราะว่าบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันก็ไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่พูดเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์คะในเบื้องต้นเรียนสอบถามกันเท่านี้นะคะพอดีเวลาหมดจริงๆยังมีอีกหลาย
อืม อืม
ครับครับ
ประเด็นที่ต้องถาม
ค่ะ
ครับ
กันเนาะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมของนิด้าก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้สุดท้ายที่อาจารย์ขมวดไว้ในตอนหลังก็น่าจะจริงอะค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือ
อืมอืม
คือรัฐบาลไม่มีผู้จัดการรัฐบาลแบบตัวจริงเสียงจริง
อืมอืมใช่
คือให้แต่ละคนน่ะกระจายไป
เหมือนกับว่า
พูดคุยกันกับกลุ่มต่างๆถูกต้อง
ทำเป็นจ็อบจ็อบนะพอมีงานหนึ่งก็จะแบบให้คนนี้ไปทำอะไรประมาณนั้นน่ะนะอืม
ค่ะ คือแล้วสุดท้ายเนี่ยมีปัญหาไง
ค่ะ
ฝ่ายนี้ไปเจรจากับฝ่ายนี้ได้อันนี้ฝ่ายนี้ไปเจรจาแล้วก็มาได้อันเดียวกันแบบนี้มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นคนตัดสินใจแบบฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
จ้า เออ ไม่มี
ก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่แก้ไขปัญหาสำหรับแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตมันก็ยังคงมีเรื่องปวดหัวเกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่จริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยากจะเรียนสอบถามอาจารย์ทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไว้ว่าวันนั้นที่แพ้โหวตสำหรับ
อืม อืม
รัฐบาลแพ้ฝ่ายค้าน
แพ้ไปหนึ่งเสียงอืม
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าในวันที่แปดเนี่ยการประชุมเลิกดึกแล้วบรรดาสส ต้องไปร่วมงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านในวันที่สิบสิงหาคม
อืม ค่ะ
นั่นก็คือวันนี้นี่เองนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสภาเป็นสภาใหม่สภาใหญ่สภากว้างเพราะฉะนั้นบรรดาท่านสสทั้งหลายจะไปกระจายกันอยู่ตามห้องต่างๆก็เลยเข้าประชุมไม่ทันเข้ามาโหวตไม่ทัน
อ่า จากการประสานงานนั่นแหละเนาะถึงบอกไงอืม
ใช่ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคือฟังได้ฟังไม่ได้ฟังแล้วเห็นด้วยฟังแล้วไม่เห็นด้วยเราควรที่จะมองในมุมไหนบ้างอยากจะให้ส่งผ่านความเห็นมาผ่านทางหน้าจอของรายการก็ได้
ค่ะ